เงินดิจิทัลใหม่ล่าสุดเดือนกันยายน 2567 ใครมี 7 ข้อนี้ได้เงินสด 10,000 บาท ดูเลยได้ไม่พลาดเงิน ใหม่ล่าสุดครับตอนนี้ใครที่มี 7 ข้อในคลิปนี้คุณได้เงินสดย้ำว่าเงินสดจริงๆ 10,000 บาทให้กับคนที่มี 7 ข้อในคลิปนี้ครับมาดูกันว่าจะเป็นคุณคนในครอบครัวคุณคนในชุมชนคุณคนในหมู่บ้านคุณคนในละแวกใกล้เคียง คนในจังหวัดของคุณคนในอำเภอของคุณหรือเปล่าที่จะได้ตรงนี้ครับมาดูกันสำหรับตรงนี้เริ่มกันที่ข้อที่ 1 ที่คุณต้องมีเพื่อได้เงินครับก็คือ คุณจะต้องเป็นกลุ่มที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนเนี่ยคือชื่อเดียวกันนะก็เรียกต่างกันไปโดยการที่คุณจะได้คำว่าได้บัตรหมายความว่าคุณต้องลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในรอบล่าสุดที่ผ่านมานะครับ แล้ว ผ่านย้ำว่าต้องผ่าน แล้วการลงทะเบียนผ่านไม่เพียงพอนะครับคุณต้อง ยืนยันตัวตน เรียบร้อยด้วยเพราะว่าหากคุณลงทะเบียนผ่าน แต่คุณยังไม่ได้ยืนยันตนครับการได้เงินเนี่ยมันยังไม่สมบูรณ์เพราะว่าคุณยังไม่ถือว่าเป็นกลุ่มที่ยังได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐแบบสมบูรณ์การจะได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐแบบสมบูรณ์คือได้เงินเข้าเป็นประจำทุกเดือนของสิทธิประโยชน์ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ว่าจะเป็นเงินค่าซื้อสินค้าค่าเดินทางค่าก๊าซหุงต้มหรือว่าเป็นค่าน้ำค่าไฟ แล้วก็ค่าอะไรต่างๆเนี่ยที่คุณจะได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆของบัตรสวัสดิการ จะได้ก็ต่อเมื่อคุณได้ทำการยืนยันตัวตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับดังนั้นใครที่รู้ตัวว่าคุณเนี่ย ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมานานแล้วแต่ยังไม่ได้ไปยืนยันตัวตนนะครับให้คุณรีบไปทำการยืนยันตัวตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแบบด่วนเลยเพราะว่าการยืนยันตัวตนแบบด่วนตรงนี้จะส่งผลให้คุณ ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐของคุณนะครับแล้วก็คือพูดง่ายๆก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคุณเนี่ยจะเป็นผ่านนั่นเองนั้น บัตรสวัสดิการแห่งรัฐคุณต้องผ่านและก็ยืนยันตัวตนสำเร็จเรียบร้อยการยืนยันตัวตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทำได้ที่ธนาคารกรุงไทยออมสินธนาคารธกส.ทำได้ตามเวลาที่ธนาคารเปิดเลยนะครับก็ไปจัดการได้เลยสิ่งที่คุณต้องเตรียมไปครับคือบัตรประจำตัวประชาชนรุ่นใหม่เพราะว่าบัตรประจำตัวประชาชนรุ่นใหม่เนี่ยคือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่นั่นเองเพราะว่าบัตรประชาชนรุ่นใหม่ก็คือใช้สิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่นั่นเองครับก็เตรียมไปแล้วก็ไปที่ธนาคารได้เลยครับออมสินธนาคารออมสินธกส.นะ กรุงไทยนะครับธนาคารของรัฐนั่นเองแล้วก็ไปทำการยืนยันตนครับบอกเจ้าหน้าที่ว่ามายืนยันตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเท่านี้ครับคุณก็จะเป็นกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ผ่านแล้วครับนี่คือกลุ่มแรกที่จะได้เงินคือข้อที่1ครับ คือได้เงินสดกลุ่มนี้จะได้เงินสดเพราะว่ารัฐประกาศว่ากลุ่มนี้ได้เงินสดครับข้อที่1ข้อที่2ครับที่จะได้เงินสดก็คือกลุ่มของคนพิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในกรณีที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเมื่อกี้นะครับในข้อแรกแล้วก็ยืนยันตนด้วยนะครับต้องเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเหมือนกับข้อแรกเลยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ ผ่านแล้วก็ยืนยันตนแต่อันนี้คือเจาะจงในกลุ่มของกลุ่มคนพิการนะครับกลุ่มผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเมื่อกี้กลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มผู้มีรายได้น้อยกลุ่มปกตินะครับกลุ่มที่ลงทะเบียนแล้วผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นคือกลุ่มแรกแล้วกลุ่มต่อมาคือกลุ่มของผู้พิการนะครับที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะ เพราะว่ากลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย คือทำไมถึงได้นะครับก็คือกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่รัฐรู้ว่าต้องรับการช่วยเหลือเป็นพิเศษนะครับก็คือมีรายได้น้อยนะครับ ก็ โดยเกณฑ์รายได้นะครับนั้นเนี่ยเมื่อเอาทาบโครงการสิทธิประโยชน์ที่ สิทธิที่จะผ่านนะครับคุณสมบัติที่จะผ่าน เงิน ดิจิตอล 10,000 บาทเนี่ย มาทาบกันแล้วนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังไงก็ได้นั่นเองครับเพราะว่ามันตรงตาม มันไม่เกินเกณฑ์รายได้แล้วก็ไม่เกินเกณฑ์เงินฝากอยู่แล้วนะครับโอเค อันนี้ก็คือข้อที่2ครับกลุ่มผู้พิการที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐต่อไปข้อที่3คุณมีไหมก็คือ เป็นคนที่มีอายุ16ปีขึ้นไปนะครับ ที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการแต่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับในกรณีที่คุณไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสำหรับกลุ่มผู้พิการเนี่ย แต่คุณยังมีอายุ16ปีขึ้นไปนะครับแล้วมีบัตรประจำตัวผู้พิการแล้วคุณสมบัติต่างๆเนี่ยคุณผ่านเกณฑ์ ไม่ว่าจะเป็นเกณฑ์ของรายได้เกณฑ์อะไรต่างๆเนี่ยคุณผ่านหมดนะครับ คุณก็จะได้เหมือนกันนี่คือกลุ่มที่3ตรงนี้ครับก็คือ ผู้ที่มีอายุ16ปีขึ้นไปที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการบัตรประจำตัวผู้พิการก็คือคุณได้ลงทะเบียนเข้าอยู่ในบัตรประจำตัวผู้พิการคุณจะได้สิทธิ์ เบี้ยผู้พิการนะครับทุกๆเดือนอยู่แล้วถ้าคุณเป็นคนที่ได้ตรงนี้อยู่คุณก็จะได้ ในส่วนของ 10,000 บาทเป็นเงินสดด้วยครับสำหรับกลุ่มนี้โอเคนะครับนี่คือกลุ่มที่3ต่อไปข้อที่4ครับก็คือผู้สูงอายุที่รับเบี้ยผู้สูงอายุอยู่ ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปัจจุบันนะครับสำหรับใครที่เป็นกลุ่มของผู้สูงอายุ ที่ ก็คือได้เงินเบี้ยผู้สูงอายุอยู่เป็นประจำทุกเดือนนะครับ เดือนทุกๆเดือนคุณได้มาอย่างตลอดสม่ำเสมอ ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็คือเป็นผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคุณก็จะได้เหมือนกัน ก็เจาะกลุ่มนะครับบัตรสวัสดิการก็อาจจะเป็นกลุ่มคนที่ยังไม่เป็นผู้สูงอายุกลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มของ ผู้พิการก็ได้หมด นะครับ โอเคนี่คือข้อที่4ข้อที่5ครับเป็นผู้สูงอายุที่รับเบี้ยผู้สูงอายุที่มีบัตรประจำผู้พิการก็ได้เหมือนกันนะครับกรณีที่เป็นผู้สูงอายุแต่อาจจะไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ แต่ว่ามีบัตรประจำผู้พิการตรงนี้ก็ถือว่าเข้าร่วมได้เพราะว่าเป็นกลุ่มที่มีส่วนนะครับที่จะได้เงินสดเหมือนกัน แต่ตรงนี้เนี่ยก็ต้องเช็คในส่วนของเกณฑ์รายได้เกณฑ์อะไรต่างๆด้วยนะครับว่าผ่านเกณฑ์คุณสมบัติของเงื่อนไขโครงการหรือเปล่า นั่นเองอันนี้ข้อที่5ครับผู้สูงอายุที่รับเบี้ยผู้สูงอายุที่มีบัตรประจำผู้พิการก็จะได้ ก็ใน5ข้อนี้เนี่ยคุณอยู่ในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งก็ได้นะครับก็คือมีใน5ข้อนี้มี5ข้อนี้ในข้อใดข้อหนึ่งถือว่าได้แล้วเพราะว่ามันเป็นกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งไงคนเราก็จะเป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งถ้าคนในครอบครัวคุณเนี่ยอยู่ใน5กลุ่มนี้เนี่ยสักกลุ่มหนึ่งก็จะได้เงินสด 10,000 บาทครับ ทีนี้ยังไม่หมดนะมันจะต้องทำต่อนะครับการที่คุณจะได้เงินสดได้ยังไม่จบก็คือต้องมีข้อที่6ครับข้อที่6ครับคือการผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนให้เรียบร้อยเพื่อพร้อมรับเงินอันนี้คือเงื่อนไขที่รัฐจะโอนให้คุณได้นะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนรัฐจะไม่สามารถโอนเงินเข้าบัญชีของคุณได้ดังนั้นคุณต้องทำการผูกพร้อมเพย์ ย้ำว่าต้องกับบัตรประชาชนนะครับไม่ใช่ผูกพร้อมเพย์กับเบอร์มือถือเพราะว่ารัฐเนี่ยเขามีข้อมูลบัตรประชาชนของคุณของคนไทยทุกคนอยู่แล้วดังนั้นข้อมูลนี้เมื่อนำไปใส่ในระบบของการโอนเงินเนี่ยจะทำให้สะดวกในการโอนเงินเพราะว่าโอนทีนึงเนี่ยก็หลาย10ล้านคนใช่ไหมครับอย่างนี้ก็ต้องมีอย่างต่ำก็ต้องมี 13-14 ล้านคนนะครับ อยู่ใน10ล้านคนขึ้นไปอยู่แล้วนะครับประมาณนี้ ดังนั้นเนี่ย การโอนเงินให้ไวให้เร็วก็จะผ่านระบบของพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนนะครับ ซึ่ง ใครที่ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนแนะนำว่าระหว่างที่คุณถ้าเกิดว่าคุณฟังคลิปนี้ ก็ให้รีบไปทำผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนด่วนเลยนะครับสำคัญมากๆโดยการผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนจะทำธนาคารไหนก็ได้ที่คุณสะดวกก็ไปติดต่อธนาคารที่คุณสะดวกเลยครับที่เอาใกล้ๆบ้านคุณที่สะดวกคุณนะครับไปผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนที่ธนาคารนั้นเลยโอเคครับนี่คือข้อที่6ถ้าคุณผูกแล้วก็ยินดีด้วยครับมี6ข้อแล้วนะ ข้อที่7ครับ ก็คือบัญชีธนาคารที่คุณได้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนในข้อที่ผ่านมาเนี่ย หรือหากคุณเคยผูกไว้นานแล้วนะครับให้ไปเช็คบัญชีของคุณอีกครั้งหนึ่งว่าบัญชีเนี่ยมีการเคลื่อนไหว มีการที่โอนเงินเข้าโอนเงินออกอยู่สม่ำเสมออยู่หรือเปล่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าการโอนเงินออกโอนเงินเข้าเนี่ยคือการที่บ่งบอกว่าบัญชีนั้นมีการใช้งานอยู่ในปัจจุบันและธนาคารจะไม่ปิดบัญชีคุณนั่นเองดังนั้น ต้องวิธีการครับที่คุณจะทดสอบแบบง่ายๆเลยว่าบัญชีคุณถูกปิดหรือยังครับคือ ให้กรอกเลขบัญชีธนาคารของบัญชีธนาคารนั้นๆนะครับแล้วเราทำการโอนดู ถ้าโอนแล้วโอนได้ ก็คือบัญชียังไม่ถูกปิดนะครับแล้ววิธีการเช็คว่าผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนเนี่ยก็ให้คุณลองคนที่มีมือถือนะสมาร์ทโฟนแล้วมีบัญชีธนาคารออนไลน์เนี่ยที่เป็นแอปธนาคารนะครับก็ให้เขาลองทำการโอน ดูโอนโดยการ ใส่นะพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน นะมันจะมีให้ใส่ในแอปอะซึ่งคนที่โอนเขาจะรู้อยู่แล้ว ก็ให้เขาใส่ไปแล้วใส่แล้วลองกดดูถ้ามันกดแล้วมันชื่นชื่อนะครับ ว่าเป็นคนนี้คนนี้นะตามที่ถูกต้องตามการบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนเนี่ย ก็แสดงว่าคุณได้ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนสำเร็จครับ นี่ก็คือ7ข้อ หากคุณมี7ข้อนี้นะครับก็คือได้เงินสด 10,000 บาทอย่างแน่นอนเพราะเงินตรงนี้เนี่ยเป็นเงินสดจริงๆเลยนะครับรัฐก็จะโอนให้กับคุณแล้วก็สามารถที่จะเอามาใช้ได้นะครับนี่คือข้อมูลล่าสุดที่ นำมาฝากกันนะครับแต่ข้อมูลนี้เนี่ยถ้าหากมีการปรับเปลี่ยนแปลงก็จะมีการอัปเดตให้นะครับแต่ณปัจจุบันเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับ นะสรุปกันอีกครั้งหนึ่งทั้ง7ข้อนะครับอย่างที่ผมบอกเลยว่า7ข้อนี้ครับถ้าคุณมีเนี่ยก็จะได้เงินสด 10,000 บาทเลย นะครับสำหรับข้อที่ใน 1-5 ที่ผมบอกครับ1ก็คือกลุ่มที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นกลุ่มที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ลงทะเบียนผ่านยืนยันตนผ่าน ข้อที่2ครับเป็นกลุ่มผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ข้อที่3ผู้ที่อายุ16ปีขึ้นไปที่มีบัตรตัวผู้พิการแต่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แต่ต้องผ่านกฎนะครับแล้วก็4ครับผู้สูงอายุที่รับเบี้ยผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ5ครับผู้สูงอายุที่รับเบี้ยผู้สูงอายุที่มีบัตรตัวผู้พิการแต่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ทั้ง5กลุ่มนี้นะครับหากคุณอยู่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งที่ผมบอกใน5กลุ่มนี้ 1-5 เนี่ย ก็แสดงว่าคุณจะได้เงิน 10,000 บาทแน่นอนครับว่ามีข้อใดข้อหนึ่งใน5ข้อนี้ก็คือผ่านแล้วนะครับโอเคแล้วก็ข้อที่6ต้องมีด้วยก็คือผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนให้เรียบร้อยเพื่อพร้อมรับเงิน แล้วก็ข้อที่7ครับบัญชีธนาคารที่ให้ไว้กับทางภาครัฐที่ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนเนี่ยมีการเปิดใช้งานอยู่ในปัจจุบันสามารถโอนเงินเข้าไปได้ครับนี่คือข้อมูลสำคัญล่าสุดที่นำมาฝากกันหากมีการเปลี่ยนแปลงใดๆและเพิ่มเติมจะนำมาฝากทุกท่านอย่างแน่นอน